สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีเมษประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนถึง สิบห้า พฤษภาคมเป็นธาตุไฟนะคะ เจ้าชะตาตัวตนของชาวราศีเมษเนี่ยอะไรจะเท่า สิบ เหรียญบอกแล้วไงคะ สิบ เหรียญนี่คือความเต็มคือความเต็มที่คือมันเต็มคือมันพร้อมไม่ต้องมีตรงอื่นเลย ก็แค่ สิบ เหรียญเนี่ยค่ะเต็มแล้วคือมหาเศรษฐีคือร่ำรวยที่มั่นคง มีความสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างเลย มีความสมบูรณ์พร้อมพรั่งไม่ได้รวยเปล่าๆด้วยนะคะรวยแบบกินบุญเก่าด้วยรวยแบบทำอะไรไว้เมื่ออดีตนะมันกลับมาหาเขาทวีคูณเพราะว่าไอ้ตัวที่เข้ามากระทบเนี่ยได้หกไม้เท้าตัวหกไม้เท้าคือว่าความสำเร็จที่ส่งผลมาจากการกระทำเมื่ออดีตที่คุณภาคภูมิใจกับมันมากๆมีชัยชนะการภาคภูมิใจมีการต่อยอดมีการทำให้มันเกิดอะไรจริงจังขึ้นมาจากความเร็วความแรงและต่างถิ่นต่างแดนนะคะคุณสำเร็จหมดเลยอันนี้ไพ่นี้เข้ามาถามออร่านะคะว่าเขาจะอยู่ตรงนี้ได้ไหมแล้วเขาจะขยายหรือว่าเขาจะต่อกิจการเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาฟังนะคะการที่เป็น The World เขาคาดฝันไว้เนี่ยคาดหวังไว้ความฝันเขามันเป็นความจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความจริงทั้งหมด The World โลกอยู่ในมือจะไปเหนือไปใต้ไปต่างประเทศหรือรอบโลกเนี่ยเขาจะไปหยุดอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่หรือเขาจะไปสร้างตรงไหนก็แล้วแต่นะคะสมบูรณ์มีแต่ความอุดมสมบูรณ์และฝันอะไรไว้ทำอะไรไว้วางโปรเจกต์อะไรไว้มันจะเป็นจริงกับชาวราศีเมษนะคะเราต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะไพ่เขาดีไม่ดีเปล่าด้วยมีทางแก้ไขในเรื่องของบุญกุศลอีกด้วยฉลาดเห็นไหมคะคนฉลาดถึงแม้จะร่ำรวยแค่ไหนก็ยังไม่ทิ้งบุญไม่ทิ้งกุศลเลยอะค่ะเขาไม่ได้หยุดทำบุญไม่ได้หยุดทำกุศลเลยนะคะเห็นไหมคะแจกจ่ายตลอดอดีตที่ผ่านมานานแล้วเนี่ยได้ห้าไม้เท้าชาวราศีเมษคนนี้ต้องต่อสู้ในหน้าที่การงานแล้วก็ไฟอย่างหนักมากเลยแต่เขาเป็นผู้ชนะนะไม่ใช่เขาแพ้นะเพราะว่าเขาต่อสู้ด้วยชัยชนะของเขามันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะหนักตั้งแต่ทีแรกต้องสู้ต้องวางแผนต้องคือการเริ่มสร้างอะนะมันจะต้องเหนื่อยมันจะต้องหนักมันจะต้องมีรู้กลยุทธ์ของคนนู้นคนนี้รู้เขารู้เราอะและเขารู้เขาสู้หมดเก่งมากโอล่าต้องบอกเลยแล้วรอบคอบด้วยนะคะทำงานอย่างหนักทุกทิศทุกทางอะฉันต่อสู้ได้หมดไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วฉันไปพร้อมความเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมคะมีแต่ไม้เท้ามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่การงานที่มันแตกยอดต่างถิ่นต่างแดนรวยค่ะรวยไม่หยุดไม่หย่อนเลยคนคนนี้ต่อไปนะคะเขาบอกว่าอดีตที่ผ่านมาไม่นานได้ราชินีเหรียญมั่นคงทุกด้านและมีฐานะที่ดีและเป็นปึกแผ่น การที่เป็นปึกแผ่นมาเนี่ยฉันทำมาเองฉันทำจากกงล้อของฉันฉันทำจากการหมุนการทำการวิเคราะห์การรอบคอบของฉันนะออร่าฉันไม่ได้ไปโกงไปอะไรใครเข้ามาเลยนะเขารู้ว่าเฮ้ยกลางวันเนี่ยจะทำอะไรกลางคืนเนี่ยจะทำอะไรเพื่อที่จะให้ได้เงินตรงเนี้ยตรงนี้มาเพราะว่าฉันเห็นว่าแถวเนี้ยมันคือเงินคือทองที่เขาเป็นปึกแผ่นมาได้เนี่ยนะคะเพราะแผ่นดินนี้เนี่ยค่ะชาวราศีเมษคนเนี้ยเขานึกถึงแผ่นดินนะคะสามเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยเขานึกถึงสิ่งที่เขาจะตอบแทนหรือสิ่งที่เขาได้มาจากแผ่นดินนี้เลยนะคะก็ตรงที่เขาอยู่ตรงฐานที่เขานั่งไงฮะมันมีแต่ต้นข้าวต้นรวงที่มันอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันสมบูรณ์กับเขาไปหมดเพราะเขาได้อยู่ได้กินตรงนี้เขาสำนึกนะคะเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างรู้หมดแล้วก็ ล้อมกรอบทันหมดเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยเจ็ดไม้เท้าคุณได้เจ็ดไม้เท้าพร้อมกับ The World นะคะตัวเจ็ดไม้เท้าเนี่ยก็หมายถึงว่าคุณจะอยู่ตรงนี้และสร้างตรงนี้นะคะรอบโลกเนี่ยคุณอยู่ตรงไหนก็ได้คุณจะไปปักตรงไหนคุณจะเจริญตรงนั้นเลยค่ะแต่ให้เน้นถึงเรื่องของแผ่นดินขึ้นมาหมายถึงว่าพืชผลธัญญาหารหรือว่าอาหารการกินนะคะการดำรงชีวิตของคนนะนะคะคุณจะประสบความสำเร็จเพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่มีบุญเก่ามาหนุนนำและทำอะไรนะคะคุณก็จะชนะหมดเลยไม่มีแพ้เลยแต่ในร้ายก็ต้องมีดีนะคะในดีก็ต้องมีร้ายมันต้องเตือนเพราะคนนี้เขาฉลาดเขาจะถามก่อนล่วงหน้าปัญหาที่เขาอยากแก้ไขตัวสิบดาบยังเป็นโรคระบาดก็ได้โชคร้ายกระทันหันก็ได้แต่ใครจะมาโชคร้ายกระทันหันแล้วมาแก้ไขอะใช่ไหมเขาจะต้องแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดมันทำให้ธุรกิจเขาอาจจะซบเซาหรือมันอาจจะติดขัดทำบุญทำทานไว้เสียสละไว้การสละทรัพย์ของคุณเนี่ยบางอย่างบริจาคออกไปสละหนึ่งได้ร้อยนะคะคุณจะไม่ได้เหมือนคนอื่นว่าสละหนึ่งได้หนึ่งหรือได้สิบไม่ใช่สละหนึ่งได้ร้อยสละร้อยได้หมื่นสละหมื่นได้สิบล้านอะไรของคุณก็ว่าไปนะเพราะคุณจะเป็นคนที่คูณทวีคูณเพราะว่าบุญเก่าคุณเยอะไงคะของชาวราศีเมษท่านเนี้ยแล้วไอ้โรคระบาดเนี่ยมันจะทำอะไรเราได้ไหมมันทำได้ทั่วโลกอะนะคะมันทำให้เราสะดุดคนมันก็จะจับจ่ายใช้สอยน้อยลงใช่ไหมเราก็นำสิ่งที่คนต้องใช้สิคะจำเป็นแต่ราคาไม่สูงแต่คุณภาพยอดเยี่ยมแต่ราคาเขาต้องจับต้องได้ด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงเนี้ยเงินทองมันก็หายากใช่ไหมคะมันไม่ได้หาง่ายเราช่วยในช่วงนี้ค่ะและช่วงนี้มันไม่ได้นานถึงขนาดว่ามันจะไม่ไปจากเราแต่ไอสิ่งที่เราช่วยไว้ต่อบุญของเราอีกนี่ฮะมันจะไปตอบแทนในวันข้างหน้าให้กับลูกกับหลานหรือว่าธุรกิจเราเนี่ยยั่งยืนต่อไปนั่นหมายถึงคุณภาพไงฮะเขาก็จะพูดกันต่อไปนะมันไม่มีใครลืมหรอกค่ะถ้าทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์แต่ถ้าทำด้วยอะไรแอบแฝงก็บอกแล้วว่าคนไทยฉลาดขึ้นเขาจะทราบทำไม่ต้องหวังผลสิ่งใดมากมายนอกจากเราไม่ขาดทุนเป็นใช้ได้การทำบุญเนี่ยเราไม่สามารถระบุได้นะคะว่าใครพร้อมที่จะทำอะไรคุณพร้อมทำอะไรคุณทำไอ้นั่นนะคะออร่าพูดถึงคนที่เอาตัวรอดนะคะไม่ได้พูดถึงคนที่เอาตัวไม่รอดแล้วจะให้ไปช่วยคนอื่นช่วยตัวคุณให้รอดพ้นไปก่อนนะคะไม่ต้องมาซีเรียสกับชาวราศีเมษต่อไปนะคะเขาบอกสิ่งที่คิดอยู่ในใจอัศวินไม้เท้าเขาจะขยายงานต่อเนี่ยค่ะราศีเมษเขาจะขยายงานต่อแล้วเขาไปไกลด้วยนะคะเพราะว่าใบสุดท้ายเนี่ยมันประกบด้วยหกดาบนะคะเขาจะไปต่างทิศต่างแดนอีกแล้วเห็นไหมคะ ชาวราศีเมษเนี่ยเขาจะใช้วิกฤตเป็นโอกาสเสมอๆเลยเขาพร้อมเสมอไม่ว่าจะเจอวิกฤตเหตุการณ์ต่างๆไม่คาดฝันไม่คาดคิดเขาทำบุญตลอดเขาปล่อยเลยเขาไม่ได้มานั่งยึดติดกับไอ้ตรงที่มันเกิดเหตุการณ์อูไม่คาดฝันเลยว่าสิบดาบมาเงี้ยเขาใช้ความวิตกนะไม่นานเกินไปที่เหลือต้องเร่งหาใหญ่แล้วต้องได้ตรงนั้นตรงนี้มาอุดตรงนี้ตรงนั้นเขาไม่ยอมหยุดกับที่แล้วเนี่ยเขากำลังจะไปต่ออีกแล้วไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่จะข้ามน้ำข้ามทะเลหรือไปต่างถิ่นต่างแดนคุณสามารถจะทำธุรกิจของคุณเติบโตได้ตลอดเลยค่ะไม่มีอะไรที่มันจะมาขัดขวางคุณได้เลยนะคะชาวราศีเมษท่านนี้นะคะคุณทำอะไรก็สำเร็จบัดนี้คุณมีสิบเหรียญเนี่ยมันไม่ต้องไปหาอะไรที่มันมากกว่าสิบเหรียญละมันคือเต็มที่ของมันแล้วนะคะแต่ถามว่ากว่าเขาจะประสบความสำเร็จขนาดเนี้ยเขาก็เดินมาเหมือนกันวันนี้เราอาจจะเดินนับศูนย์นับหนึ่งแต่ใช่ว่าเราจะเดินไปถึงสิบเหรียญไม่ได้นี่ใช่ไหมคะอยู่ที่เราอะเดินหรือยังนะคะก้าวหรือยังต้องมีสติด้วยนะคะอย่าทำอะไรด้วยอารมณ์นะคะคำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพนะคะเรากราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับราทาโร่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ